สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Google Family Channel วันนี้น้องกูเกิลก็จะ
มาดูรถตัดอ้อยอีกแล้วนะคะ เป็นคิวกลางคืนอีกแล้ว ตัดอ้อย Google โอ้ย <laughs> Google เดี๋ยวจะพาไปรับชมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
อาบู
น้อง Google มาออกมาดูรถตัดนะคะนี่
วันนี้รถตัดไปไกลแล้ว
<laughs> ตัดอ้อยทีไรนะคะ ได้คิวมืดทุกทีเลยจ้า
แล้วกันแม่ตัดไป ก่อน ตอนรถกลับบ้านแล้วกัน
<laughs> อันนี้ เป็นป่า สุดท้ายแล้วค่ะ ของ น้อง Google อ้อยป่าสุดท้ายแล้วค่ะ มีอ้อยกับเขาพอได้ ชื่นใจนิดๆหน่อยๆจ้า อ้อยปีนี้ก็ราคา พอได้ชุ่มชื่นใจอยู่
ใช่ ใช่ก็พอได้เชื่อมชื่นนิดนึง
<laughs>
นะครับ
ครับ
ทำไมมันขึ้นไปไกลทำไม
อะไรไก่
ทำไมรถตัดอ้อยคือไปไกลเนี่ย
เอากระเปงมันยาวเนาะ
โอ้เป็นมังยาวทำไมอ้อยเราคือยาวเนี่ย <laughs> เพลงอ้อยเราโคตรยาวเลย
นู่นไปตรงนู้นแล้ว
เราก็จะวนกลับมาหาเราอีกคันนึง
อ้อยปีนี้ก็ได้ถึงตัน
พัน
3,400อยู่นะคะ
นี่แม่ครับ
ราคา ดีอยู่ค่ะ
ก็เยอะใช่แม่
แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
ปุ๋ยก็ขึ้นตาม <laughs> ปุ๋ยแพงมากแต่ว่าก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ ชาวไร่เรา
ห้ามยอมแพ้
ห้ามยอมแพ้ Google บอก สู้ๆนะคะ
ค่ะตอนนี้ นนี้ตัดยังอ่ะอ้อยอ่ะ
<laughs>
ถ้า น้องกูเกิลอยากรู้อ่ะยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
เกินอยากรู้ว่าทุกคนตัดอ้อยหรือยังทำอ้อยเหมือนน้อง Google ไหม หรือว่าทำอะไร
ตอนนี้
หรือว่าทำอะไรก็ช่างเป็นกำลังใจให้นะคะ
ได้ แม่จะเป็นอะไรก็ได้อะไม่ได้บังคับจ้ะ
<laughs> ไม่ได้บังคับดอก <laughs> เดี๋ยวตอนนี้รถตัดอ้อยกำลังจะเลี้ยวกลับขึ้นมานะคะ
โอ้ดีใจ
เดี๋ยวจะดูรถสักหน่อยแล้วก็
จับ
คงจะไม่อยู่จนเสร็จหรอกค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้น้องเกิลต้องไปโรงเรียนแม่ก็ทำงานด้วยจ้ะ
ให้ แล้วมาดูสักนิดสักหน่อย
อะไรนะครับ
ตอนนี้เราจะลังวนกลับมาใช่ไหม
ครับตอนนี้รถกำลังวนกลับมา เดี๋ยวรอดูสักหน่อยนะคะ
ตอนวนกลับมาจะเป็นยังไง เราจะหนาวแค่ไหน
ตอนนี้ลมค่ะ
ตอนนี้ลมอยู่ ลมไม่ค่อยหนาวแล้วก็ปวดแขนด้วย
ขออภัยที่เข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้ค่ะ
ใช่เพราะว่า
ฝุ่นอ้อยค่ะ
มันเป็นลมก็ปล่อยลมออกมา
เขาเป่าลมใบอ้อยปิว
ใช่ เราก็ แล้วก็จะถึงที่อ้อย
<laughs>
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ที่อ้อยใช่ไหมเขาเรียกว่าที่อ้อยใช่ไหม
ครับ ครับ ใบอ้อย
อ๋อไปอ้อย ใบอ้อยอ่ะ
เดี๋ยวรอรถวนกลับมานะคะ
ตอนนี้กำลังขี่วนกลับมาใช่ไหม
ครับ
นั่นไง วนกลับมาแล้ว
ครับ
อ๋อถอยหลังมาแล้วก็จีวนกลับมาใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ แปลว่า วนกลับมาเสร็จแล้วก็ไปทางนั้นตัว
ครับ
ก็มาตัดตรงนี้ต่อใช่ไหมแม่
ครับแล้วก็อ้อมขึ้นไป
อ๋อแล้วเอาขึ้นไปไปตัดต่อใช่ไหม
ครับ
ตัดตรงนั้นต่อพอตัดนี่เสร็จก็ไปตัดตรงนั้นต่อ
ครับ
อ๋อใส่ที่ละเลย ที่ละเลยเพราะ พอเยอะแล้วก็เอามานี่ใช่ไหม
ครับ
เอามาใส่แม่เขาเรียกว่าอย่างนะ
รถอันนั้นรถ10
ที่
ล้อ
แล้วถึงเขาเรียกว่าอย่างนะ
อะไร
ที่รถตัดอ้อยปล่อยออกมาเขาเรียกว่าอย่างนะระบบอย่างนะ
ระบบอย่างบรรลุการลำเลียงอ้อย
อ๋อเนี่ยเพราะ ระบบเนี่ยถ้า ปล่อยเข้าไปมันก็มีอ้อยออกมา
<laughs> รถกำลังกลับมาแล้วดูรถกัน
ขยับขยิงละ
อ่ะ มาแล้วมาแล้ว รถเริ่มเข้ามาใกล้เราแล้ว เราจะต้องถอยออก เพราะว่าอะไร
เพราะว่าลมไม่ถือ
ลมใบอ้อย
ลมไม่อ้อยดูถึงเรา เริ่มถอยละเริ่มถอยแรกแล้วแต่คาน้องไปมาแล้วถอยนิดนึงดีกว่า
เออ
คาน้องไปมาแล้วถอยนิดนึง
วันนี้คันสีแดงค่ะ ไม่ใช่ยักษ์เขียว
วันนี้คันสีแดงไม่ใช่ยักษ์เขียวขายยักษ์เขียวเนี่ยจะพ่นเขียวไว้แล้วเนาะแม่
เปิ้ลถอยออกมา
ถอยแม่ถอย ยังถอยนะแม่ ยังถอยนะ ยังถอยนะครับ ยังถอย ผมมาใส่นะยังถอยอย่างแห้งเลย นั่นเริ่มไกลถึงแล้ว เริ่มไกลแล้วถอยละ ถอยละ
อ่า ไปเกิน
นั่นนะรอดไม่เสียเอาไปเลย แม่ครับเขาจะไปไหนแม่ทุกคนไปไหนแม่
ฮะ
พ่อจะขับรถแดงไปไหน
เอาก็ถอยกลับไปเลี้ยวกลับไปตรงนู้นหันกลับไปขึ้นอีกทางนู้น
แล้วถึงไว้อ้อยเดียว
ครับ
อ๋อก็ทิ้งไว้อ้อย โอ้ขอไปไกลแล้วเนาะ
เออ
ทางเขาไก่ในทางแดงเนี่ย ไม่ช้างตื่นเต้นเลยเนาะแม่เนาะ
ฮะ
ไม่ช้างเลยตื่นเต้นเลย เจ้า
นั่นค่ะตรงนั้นคือ
ช้างอ่ะ
เป่าใบอ้อยค่ะเป่าลมค่ะเนี่ยใบก็จะออกมาตรงช่องนี้เนี่ยค่ะช่องนี้
ว่า ไปเลยว่า
สำหรับคลิปนี้
พอเห็นนี่ก่อนทุกวันเนี่ยดูสิ คุณอ้อยเต็มเลย
อ่ะ อืม
อย่างนี้แหละ วันนี้ก็
ถ้าชอบคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่
อืม
ชื่อ กันในคลิปหน้าแม่